สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับพอดีผมไปเจอIsuzu Caribian นะครับนะคันนี้แต่งมาค่อนข้างจะสวยครับก็ เลยนำมาชี้เป้าให้นะครับนะเผื่อใครอยากจะได้แนวนี้บ้างครับก็ลองเปลี่ยนจากรถตู้มาดูแนวนี้กันบ้างนะครับนะสายออกทริปท่องเที่ยวครับคงจะชอบเหมือนกันนะครับนะอยู่แนวเดียวกันครับ รายละเอียดคันนี้เป็น Isuzu Caribian นะครับนะเครื่องยนต์นี่เป็นตัว 1,300 ซีซีครับใช้งานได้ดีนะครับนะ ระบบเกียร์นี่เป็น 4x4 ด้วยครับนะใช้งานปกติครับ ภายในเดิมสะอาดครับระบบไฟนี่ใช้งานได้ปกติ มีฟรีล็อกนะครับนะ คันนี้เป็นตัว Big Cab นะด้านหลังก็ค่อนข้างจะ กว้างอยู่พอสมควรนะครับนะวางของสัมภาระได้เลยนะครับนะกันฝนได้นะ ก็ กันชนหน้านี่3ช่องครับ กาดข้างกาดกระจกมีครับวินนี่ ADM นะครับนะ 1,200 นะครับนะของใหม่ครับยังไม่เคยใช้งาน ไฟหน้า LED ครับสปอตไลท์บนนี้ก็ LED นะครับนะบันไดข้าง นี่ มีเรียบร้อยครับนะ roll bar ไฟถอยนี่ก็เป็น LED นะครับนะหัวลากมีครบครับ ล้อเป็นล้อกระทะบวกยาง Maxxis นะครับนะ MT 265 75ขอบ16นะครับคันนี้ ส่วนโช้คก็เป็น Amanda ครับ X Dream นะครับนะ เอกสารนี่ก็แจ้งลงเล่มครบทุกอย่างแล้วด้วยครับ พร้อมโอนขนส่งได้นะครับนะราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนะครับนะติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ สนใจยังไงก็ลองพูดคุยกับเจ้าของรถดูนะครับนะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนะจากที่ดูจากในรูปนี้ แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ